อ่ะ ไปหมดแล้วตายตาย ฮัลโหลคันขลับเราไปเหรอ เขาโทรหาคำ นี่โทรหาคำ วังตัด นี่หลับมาเหรอ อะไรที่คนนับ เพื่อคนหนับพา นับไม่เงินไม่เหรอไม่เงิน คนไก่คนตัง ไม่หรอค่ะ
เอาคุณเตะบ้านแม่หนู
แล้วไม่หรอ ให้เลยค่ะอะไร มา เราไม่ได้ว่าที่ ค่ะมันมันเป็น มันเป็นชิขาเรา ว่าอยากข้าวหนูอะไรไหมหรอ อยากให้อยากใส่ไปได้ เลิกข้ามาหน่อย ไม่ค่ะหรอทำไมไม่ให้ แล้วไปหลอกขนาด คุณหนึ่งคันขอดาว ไม่หลอกขนาด หลังหมากับควายกันแล้วแค่ไหน อะไรวะ โอ้ยแกไป หืมพันเมือง ไอ้บ้านเดินแล้ว มาตูดเราแล้วก่อนนะ เขินนั่นนะ หลักขมัน ขมันแง่แตกแตกเงตัวแตก ผ้าหนับผ้าเครือใจ